พอเสร็จเรียบร้อยป้าจิ๋วไม่ให้สิทธิ์ทำทีมป้าจิ๋วไปร้องศาลปกครองขอสิทธิ์ทำทีมมันตัดทิ้งซะเลย ทำมากี่ปีพี่ก็เห็นใช่ไหมฮะ นักข่าวคนไหนไม่รู้จักป้าจิ๋วบ้างอ่ะ คราวนี้รู้จักหมดแล้วแหละทางนี้
ทำไมอ่ะ
ไอ้อุ้มไอ้ตองไอ้ปอกเก้าป้าจิ๋วเป็นหมด โอ้จะมาแบนว่าป้าจิ๋วว่าจะทำลายวงการกีฬาฟุตบอลเหรอโถกรีดมาเป็นเลือดลูกฟุตบอลแล้วป้าจิ๋วอะ พวกคุณจะทำกี่ปี
อันไหนฮะโน้นป่ะรีบเปิดป่ะเชิญครับเชิญครับ
ไม่เอาจะไปลิฟต์นี้ ไม่มาก็อยู่อย่างนี้แหละนักข่าวเนี่ยยังไงนะช่วยออกความเป็นธรรมให้ป้าจิ๋วด้วย ท่านก็เหมือนกันพ่อป้าจิ๋วก็เป็นตำรวจ พี่สาวก็เป็นตำรวจหญิง ลูกเข้าใจชีวิตตำรวจ ดูที่ หมดหรือยังคะเนี่ย คุณตำรวจคะความเป็นธรรมอยู่ตรงไหน
เปิดลิฟต์ให้หน่อยหนูเปิดลิฟต์ให้หน่อยครับ เชิญครับ
เก็บเงินเดือนมาจากภาษีประชาชนทั้งนั้นเลย เก็บเงินเดือนภาษีประชาชนไม่เห็นเลย
หน้าลงสองแล้ว
ฝากนักข่าวด้วยนะคะ
ไม่ต้องมา
ความเป็นธรรมให้ป้าจิ๋วด้วย นะ
ดีใจแทนชาวโคราชด้วย
ค่ะ ป้าจิ๋วก็ต่อสู้มาตลอด
ฟีฟ่าแบนแน่
ตามเข้าไปเลยครับ ตามหญิงตามเข้าไปเลยตามเข้าไปเลย